อยากจะเปลี่ยนให้โลกนี้มีแต่ความสดใส เปลี่ยนจากความรักที่มืดมนให้มันหายลาลับไป อยากขอโทษใจครั้งที่ฉันเคยทำให้เธอนั้นต้องเสียน้ำตา กี่รอยบาดแผลที่สร้างกันมาให้การเวลารักษาหัวใจ โปรดให้ฉันได้แก้ไขมัน
อ๋อ
อีกครั้ง
ผมอยากกอดคุณอีกจัง ขอร้องฟ้าได้โปรดอย่ากีดกัน ผมขอโทษที่เคยทำผิดไปมันเจ็บปวดจิตใจกว่าจะผ่านไปอีกวันมองดูดวงดาวเคียงคู่กับจันทร์ฉันตกหลุมรักลงไปกับมันยังรอเจอเธอในวันถัดไปฉันบอกกับใจและขอพรกับจันทร์ให้ความรู้สึกเรามันพาไปฉันเองก็แค่เจ็บและยังคาใจเหมือนกับความรู้สึกเราที่มันจืดจางส่งเธอคืนกลับสู่นภาลัยฉันขอแค่เธอจำหน้าฉันได้หวังไว้ว่าจะคิดถึงกันบ้างการอยู่คนเดียวจริงๆมันง่ายแต่ว่าการลืมเธอนั่นแหละที่มันยากนี่คืออีกหนึ่งวันที่มันผ่านไปฉันยังหาประสบการณ์ในตอนเดินระหว่างทางฉันจะความคิดถึงให้มันเป็นเหมือนกับถ่านไฟเพราะฉันจะต่อขบวนรถไฟให้มันได้ไประหว่างรางหวังเอาไว้เสมอเราคงได้พบกันฉันไม่เคยคิดที่จะลบมันแต่ว่าฉันก็เข้าใจถ้าหากเธออยู่กับฉันอยู่ได้ไม่นานก็อนาคตพังฉันแค่อยากย้อนเวลาไปแก้ไขถึงมันจะผิดหวังก็น้ำตาแค่ไหลฉันอยากปรับปรุงบางสิ่งบางอย่างถึงมันจะผ่านไปนานแค่ไหนแต่ว่าเธอยังคงอยู่ในความทรงจำฉันเห็นภาพเธอตอนมองบนจันทร์นั้นและใบหน้าเธอยังคงลอยบนใจฉัน start to the high เพื่อล่องลอยบนควันฉันจะให้เธอลองคิดให้เธอลองทบทวนมันคงไม่ถือเป็นการรบกวนเพลงเพลงนี้ฉันใส่มันไปทั้งใจเธองามกว่าใครทั้งหลายทั้งปวงยอมทุกอย่างไม่มีข้อต่อรองไม่เคยคิดที่จะไปต่อก่อนคงไม่มีเธออยู่ในตอนต่อไปและวันนี้คงไม่มีใครที่จะมาคอยกล่อมนอนฉันคิดถึงเธอทุกคืนก่อนนอน
แต่ ความสดใส เปลี่ยนจากความรักที่มืดมนให้มันหายลาลับไป อยากขอโทษใจครั้งที่ฉันเคยทำให้เธอนั้นต้องเสียน้ำตา กี่รอยบาดแผลที่สร้างกันมาให้การเวลารักษาหัวใจ โปรดให้ฉันได้แก้ไข มัน อีกครั้ง
ฉันนั่งทบทวนอยู่ทุกเรื่องราวที่เรานั้นพบเจอแม้ว่าเวลามันผ่านไปแต่ว่าใจของฉันไม่ลืมเธอ เสมอไม่เคยจะเปลี่ยนไป กี่ครั้งแล้วที่ฉันต้องทำให้เธอเสียใจอยู่อย่างนั้นที่อยากขอโอกาสอีกครั้งเพื่อให้ฉันได้แก้ไข ก็เธอคือทุกสิ่ง และเธอเป็นทุกอย่างที่ทำให้ตัวฉันได้รู้จัก
อยากจะเปลี่ยนให้โลกนี้ มีแต่ ความสดใส เปลี่ยนจากความรักที่มืดมนให้มันหายลาลับไป อยากขอโทษใจครั้งที่ฉันเคยทำให้เธอนั้นต้องเสียน้ำตา กี่รอยบาดแผลที่สร้างกันมาให้การเวลารักษาหัวใจ โปรดให้ฉันได้แก้ไข มัน อีกครั้ง